อันนี้นะครับจะเป็น วัดพ่อตานะครับ วัดพ่อตา ตามความเชื่อของ ตั้งแต่โบราณมานะครับ วัดพ่อตา พ่อตากับลูกเขยนะครับ จะต้องสร้างวัดแข่งกัน อยู่ที่ อุทยานภูพระบาท อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ นอกจากหอนางอุสาแล้วนะครับ ก็จะมีวัดพ่อตากับวัดลูกเขย ดูลักษณะนะครับ เป็นสิ่ง น่ามหัศจรรย์มาก ก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ วางอยู่ ด้านบน นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเงิบหิน อันนี้ก็วัดพ่อตาก็จะ มีองค์พระพุทธรูปด้วยนะครับ องค์พระพุทธรูป ดูก็สวยงาม
อยู่ที่โบสถ์อยู่ที่โบสถ์พ่อตา
โบสถ์พ่อตานะครับ มีองค์พระพุทธรูป มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็
ต้องมาดูด้วยตัวเองบอก
มาดูด้วยตัวเอง
สัมผัสยากที่จะเข้าใจ
อืม
มันสัมผัสด้วยตาตัวเองมันมีอะไรลึกมากนะ
ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดนะครับภูพระบาทบัวบกอ่ะเขาจะมีประวัติรายละเอียดต่างๆนะครับ
ลึกซึ้งมาก
แจ้ง หอนางอุสาทำไมถึงเรียกหอหอนางอุสาถ้ามีวัดพ่อตาทำไมมีวัดลูกเขย นะคร่าวๆก็คือพ่อตากับลูกเขยเนี่ยจะต้องสร้างวัดแข่งกัน อันนี้คือ ธรรมชาติสรรสร้างความสวยงามนะครับ ให้กับพวกเราได้รับชมกัน
ไม้ของโอเค
อันนี้ก็คือโบสถ์วัดพ่อตา